วาระปีใหม่ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR มีของขวัญปีใหม่ให้กับผู้บริโภค
OR ใช่เขามีแคมเปญนะคะ OR สร้างความสุขให้กับลูกค้านะคะ ด้วยการรู้กันไปแล้วนะคะ ไม่ขึ้นราคาน้ำมันที่สำคัญมีทั้งแจกและแถมของขวัญอีกด้วยนะคะสำหรับคนที่เติมน้ำมันครบ 500 บาทเป็นอะไรอย่างไร ติดตามจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ
บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR มอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ โดย OR ได้จัดแคมเปญ OR สร้างความสุข มอบของขวัญให้แก่ผู้บริโภคที่เข้ามาใช้บริการในร้านค้าในเครือ OR โดยสถานีบริการน้ำมัน PTT Station จะไม่ปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดตลอด 9 วัน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 แม้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนี้เมื่อเติมน้ำมันในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2564 ครบ 500 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จ จะได้รับสินค้าไทยเด็ด 1 ชิ้น ส่งต่อรอยยิ้มจากชุมชน ให้ผู้ใช้บริการที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station เป็นของขวัญปีใหม่อีกด้วย และเมื่อซื้อเครื่องดื่มหรือสินค้าคาเฟ่อเมซอนชนิดใดก็ได้ ในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station 20 สาขาที่ร่วมรายการ ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 รับฟรีทันทีกาแฟดริปคาเฟ่อเมซอน 1 ซอง ตรวจสอบรายชื่อสาขาที่ร่วมรายการได้ที่ Facebook Fanpage คาเฟ่อเมซอน ด้านศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ได้จัดโปรโมชั่นฟิตสุดเฟี้ยวเที่ยวไปด้วยกัน รับสิทธิพิเศษมากมายซื้อน้ำมันหล่อลื่นและยางราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษอื่นๆ ตามเงื่อนไขที่กำหนด ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 จนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 แคมเปญ OR สร้างความสุขจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ ผู้บริโภคสามารถเข้าใช้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ที่ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ก่อนเดินทาง และสามารถแวะพักผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทาง ได้ที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station และร้านคาเฟ่อเมซอนทุกสาขาที่พร้อมให้บริการตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่
เอาละครับ
เช็คสาขาด้วยนะมันไม่ใช่ทุกสาขานะคะ
วันนี้
เดี๋ยวจะเกิดดราม่าขึ้นมา